พอหน่วยบ่สรุปให้
พื้นก็ พื้นเพิ่นก็ทันได้แห้งอยู่เนาะ
แม่น ต้องให้ได้หลายหลายเดือนแรกเขาจั่งสิให้ สิมาห้าร้อยพันหนึ่งเขาบ่ให้เดะ
บ่ จักบาทจักบาท
เออ ก็จักสี่ซาห้าพัน
โอเค แม่ๆครับ ช่วยช่วยน้องลบอัน อันแชร์กดไลค์กดแชร์ไปเบิ่ง YouTube เนี่ยคอมเมนต์หลายๆเบิ่งคลิปโฆษณาหลาย
จากเราบ่เคยได้นำเขา เขาเราได้นำอยู่
ๆบ่ต้องถามโฆษณาแม่ ถ้าลบได้พันหนึ่งเพิ่นบ่ให้ลบเด้แม่ต้องได้แบบ
นั่น อืม
สี่พัน
แต่พันหนึ่งได้พันหนึ่งเขายังหักไปแล้วก็ยังบ่ได้อีก
อ่าแม่ ตอนไหนจะหาพันในแม่เนาะเดือนนี้นะครับช่วยเนี่ย นี่ครับกำลังจะยังไงเอ่ยยังไงต่อยังไงเอ่ย
เราไปทานอเมซอนกันฮะ
ต่อเมซอนเอาพี่บาสก็กินบอก
ถือมาหยังถุงเลย
เงิน
อ่าให้เขาไปก่อน
พี่บาส
เฮ้ยมันเปียกอยู่อะ
เอาไหม
บ่ต้องแหงก่อนบ่
ได้อยู่อเมซอนคนแรกพี่บาสมาไหมมา
มา มาสั่งผู้ใดสิสั่งไปถ่ายคลิป
พี่บาสเอาอีกยังครับ กินอะไรมา อยากกินยังมา
นี่ไงพี่พี่วัดเมนูใหม่น่ะ
โอ้ย
จะไปหมุนมัน
กะเพราน้ำสดเออพี่กะเพราพอมา
มะพร้าวนมสดอัญชันปั่นนี่
เลิศ ไอพี่เอาจูเข้าคนแรกเลย
เจ็ดสิบเก้าบาท
จนกว่าสินค้าจะหมด
ตั้ง
มาเข้ามา
พี่อาจูของแรกเลยไปเลยยางไปเลย
บ่
เอามันเขาคนแรกก็ได้ก็สวัสดี
พี่เขาละสิย้านกล้อง
มาแล้วตั้งแต่
อุ๊ย อันนี้ก็เป็นทักแท้
มาแล้วตั้งแต่ตีสี่แล้ว
เนี่ยมันจะรับออเดอร์งานนี้
เอากับสั่งที่เรา
เอาช็อกเย็นครับ
โอ้เป็นตาฮักคัก
แรกเลยเอาพี่อาจูไม่เอาเหรอ
เอาอยู่
หน้าตาดี
มีฮอดแก้วน้ำรถ มักอิหยังปานเด็กน้อย
เออผมไม่ได้บอกผมถือเงินมานำ
เออก็เงินอันนั้นน่ะเด้เงินทอนที่ให้ พี่ซานต้า
เกี่ยวอีหยัง
มันบ่มีแก้วใส่
มันต้องทำยังไง
ซื้อนั่นแหล้วบ่ได้ทำหยังเลย
คือของเด็กหน่อยเถอะ
เออ มันคือของเด็กน้อย นี่เด้ลบพายเข้างาน
ค่ะเบิร์ดชอบเข้าเสร็จแล้ว
ได้เรียนแล้วเนาะ ทันอยู่
เอาบอก
อืม
โรงเรียน
มันเป็นวิชา แต่มันก็ มันก็ใช้ได้จริงบ่ มันก็เหมือนจะใช้ได้บ่จริง
อยู่โรงเรียนบ่มีครูก็บ่ได้อันนั้น
คนละเครื่องพู้นเด้อนี่ นั่งพิมพ์ ผิดบ่ได้ พิมพ์ดีดอะ
โรงเรียนอั่นเขาเอิ้นว่าหยังเกาะไปเรียน เอกชน เอ้ยบ่แม่นอั่นพวกอั่นการอาชีพสายอาชีพที่มันมี
มันมาจ้อมกันเบิดตัวนี้ ห้ามผิด
มันเขาเจ้าเอามาหยังเนี่ยเอามาโชว์ติ
แม่น
เป็นหยังคือบ่ให้ผิด อันนี้คือหยังนี่ spacebar
แท็บ เออ อั่น เฮ็ดให้มันห่างนั่น
อืม spacebar แม่นบ่เขาเอิ้น spacebar บ่
อันนี้คือ อั่น ทดบรร ทดบรรทัดลงมาอีก
Enter บ่
บ่เฮ็ดเลื่อนบรรทัดลงมา
บ่ Enter แม่พิมพ์
บ่เออนั่นล่ะ
เคยเคยเฮ็ดบ่
เขาเอิ้นพิมพ์ดีด
เออพิมพ์ดีดและพิมพ์ผสมเหรอ
บ่เคยเรียนแหมมีแต่เห็นแต่เป็นเรียนแต่ทฤษฎี
มันย้อนแสงมันครับ
นี่ทางนี้สวยสวย
อันนี้ทองคำแท้เก้าสิบเก้าจุด
มารอเปิดตั้งแต่
ทองคำแท้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ตั้งแต่ บ่าย มารอเพื่อนตั้งแต่ตอนนั้นมึงเนาะตีสี่แล้ว
เวอร์ พีซี
เวอร์
บอกแม่กดไลค์กดแชร์เขาแม่กดไลค์กดแชร์ให้แม่
เอาไป
ท่านลบแบบ
ฟาดออเดอร์ที่หนึ่งเลย
ท่านฟาสออเดอร์ที่หนึ่งมาใช่ไหมฟาสถ้าลบอันบ่ได้ฮอดสี่พันห้าพันเพิ่นบ่ให้เงินเงินลบเด้เพิ่นหัก
อยากเว้าให้ฟังอยู่แต่ว่ามันเว้าผ่านนี่บ่ได้ ปิดคลิปก่อน
เอ้าแม่ต้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อั่นแม่เบิ่งโฆษณาให้ลบแหน่แม่ อั่นพอได้เงินแบบ มาเป็นค่าแบบค่ากินค่าอยู่ค่ากินอิหยัง
ว่าเข้าเซเว่นเทื่อเดียวก็เบิดละห้าร้อย
นั่น เบิดแล้วเราจั่งใดมื้อนี้เบิด
สี่ร้อยเก้าเก้า เอาคือได้ไวแท้
ให้เป็นค่าแบบกับข้าวกินเหรอมา
เข้มบ่
ไม่อยากเลยพี่อาจูไม่กินหรอ
บ่อิ่ม <laughs> ที่แรกก็อยากอยู่กินข้าวแล้วแล้วอิ่ม
ใช่พี่สั่งไปแล้วรอก่อนนะใกล้จะได้แล้วช็อกโกแลตปั่น
สั่งอิหยังแหน่
ช็อกโกแลตปั่น
เข้มบ่
มันเค็มอยู่แต่ว่ามันหวาน
เอ้า คือว่าหวานน้อย
บ่บ่ได้สั่งหวานน้อยหวานเอาหวานปกติเลย
อ๋อ
บางสาขามันส่งแบบปกติมันก็บ่ค่อยหวานเลยบ่กล้าสั่ง
เอาให้ไหนครับเจนก็ฉีดแล้วเดี๋ยวจะเห็นหน้า
ป๊าด สะออนอาหาร ขาวจั๊วะ อืมเพิ่นสั่งกาแฟได้แล้ว ที่แรกก็อยากอยู่เด้อ กินข้าวอิ่มแล้วบ่อยากเลย
สั่งแล้วบ่หรือบ่สั่ง
บ่เอา
ต้องรอให้น้ำแข็งมันละลายก่อน
หยังมันเข้มแรงติ หวานแรง
มันมันก็เข้มอยู่แต่มันหวานสำหรับคนที่กินนั่นอีหลีก็สิพอดีแต่สำหรับพวกข้อย
แก้วที่สอง
เอ้า คือว่าสั่งสองแก้ว
แก้วเดียว
บ่พี่วัดบ่กินบ่
มันบ่ มันบ่มี
พี่วัดกินหยัง
นี่เนี่ยช็อกโกแลตเปิ้ลช็อกโกแลตเปิ้ล
เราสิออกเดินทางยามใด เป็นเมื่อยแล้วเป็นล้าแล้ว
เพี่จุฬาคลิปให้เหรอ
บ๊ายบายครับ
เอาพวกไงเถอะ
อ๋อ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลก์กดแชร์นะคร
บ่ได้ยินเลย
ได้จักคลิปแล้วเนี่ย
ับ
โอ้
ฮะ
มันได้สามคลิปแล้วบ่เนี่ย
บ่
คลิปเดียวครับได้คลิปเดียว
คลิปเดียว ฝากกดไลก์กดแชร์ครับ ช่องน้อง อ่า อาจูครับ
เอา
เอาว่าติ
เอาจะมีคนติดตามหน่อยๆหนึ่งพี่จูพี่จูมีคนติดตามเท่าไหร่ครับ
หมื่นหกหนึ่ง
พูดอะหมื่นพูดอะ
มันเท่าใดนั่น
สามพันหก
มึงก็สร้างเถาะมันบ่มีคนเบิ่ง
เออค่อยไป แม่น
เอาอีหลีจนเซาถ่ายซื่อๆ
คลิปหน้าฝากไว้คลิปหน้ากับพ่อกันด้วยครับพี่น้อง
คลิปหน้าฝากไว้ส่ำนี้เด้อ
ก็ได้ที่บอกเมื่อกี้ผมมีคนต้องยางไปเสร็จแล้วผมคิดว่ายาง
จะว่าเพื่อนเหรอ
ไม่ได้พูดพื้นใครเลย
จะว่าเพื่อนใช่ไหม
อันนี้ก็หนาสดแต่ไม่ได้ต่อสู้
ฮะ
หนาสด
ทำไม
มันไม่ได้ที่หนาสดหนาสด
ทำไมอ่ะอืม
อืม
เว้ยมีจักรยานด้วย
อือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะ มีจักรยานด้วย
ปั่นไหมพี่วัด
ฉีดได้ไหมนี่เออ
นะได้คอนเทนต์แล้วติบัดนี้